สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งและก็ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาดู Active สิบห้า นิ้วนะครับ XPRS หนึ่งหนึ่งห้า เอส นะครับของค่าย Pioneer นะครับ Pioneer ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี สองสิบ ที่ผ่านมานะครับ Pioneer เขาก็ได้เปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนชื่อเป็น Alpha Delta นะครับ Alpha Delta นะครับ Corporation นะครับ Pioneer นะครับในที่ผ่านมานะครับผมรู้จัก Pioneer ในนามของในรูปแบบของเครื่องเสียง Home Theater นะครับเพราะว่าผมเคยซื้อ Home Theater รูปแบบสวยงามของ Pioneer มาใช้นะครับที่รู้จักเขาโด่งดังในด้านระบบเครื่องเสียงขนาดเล็กนะครับแต่ทีนี้วันนี้ผมมาเจอที่เขาใช้ในระบบ พี เอ นะครับ พี เอ ของเขาก็เป็นชุด XPRS Series นะครับ XPRS Series ตัวนี้นะครับใหญ่สุดของเขาจะเป็นดอก สิบห้า ดอก สิบห้า นิ้วนะครับในซีรีส์นี้มีทั้ง สิบห้า นิ้วแฝดแล้วก็ สิบห้า นิ้วซิงเกิลนะครับมีทั้ง double และซิงเกิลนะครับ ที่ผมจะพามาดูนะครับมันเป็นที่น่าสนใจน่าน่าสนใจแล้วก็มีชื่อเสียงค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะครับ ตัวหนึ่งนะครับสิบห้าตัวนี้นะครับที่เราเห็นนี่นะครับ เป็นตู้ลำโพงที่มีสไตล์ ลักษณะของเขาคล้ายๆกับ ตู้มาตินนะครับคล้ายๆกับตู้มาติน แล้วก็เป็นตู้หน้าเปิดนะครับเป็นตู้หน้าเปิด เหมาะกับเป็นเครื่องดีเจเป็นเครื่องดีเจแล้วก็เป็นเครื่องที่ใช้กับดนตรีขนาดเล็กนะครับอย่างเช่น ดนตรีกีตาร์นะครับ กีตาร์เบสกีตาร์โฟล์กซองแล้วก็เป็นเครื่องเสียงในงาน อีเวนต์ทั่วไปนะครับลักษณะของเขานะครับลักษณะของเขาเป็นตู้ active นะครับเป็นตู้ active คุณสมบัติก็คือ มีกำลังวัตต์ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ไอ เอ็ม เอส นะครับแล้วก็ peak ที่ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ peak ที่ สองพันสี่ร้อย วัตต์จากรูปนะครับจากรูปลักษณะภายในเขานะครับเป็นตู้มาตินอย่างชัดเจนนะครับแต่ลักษณะดอกลำโพงเขาจะเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยนะครับดอกลำโพงเขาจะเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยวงจรที่อยู่ข้างในนะครับเป็นวงจร Power Amp Class D นะครับ Class D นะครับความถี่ สี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์นะครับส่วนด้านหลังนะครับก็จะมี มีฟังก์ชันสำหรับปรับนะครับปรับครอสนะครับความถี่นะครับได้หลายระดับนะครับตั้งแต่ระดับซับวูเฟอร์ไปจนถึง mid low นะครับ การใช้งานนะครับการใช้งานเขาจะใช้กับเจ้า สิบห้า นิ้วแล้วก็หรือว่า สิบสอง นิ้วนะครับ XPRS สิบสอง หรือว่า XPRS สิบห้า นะครับก็จะมีตู้กลางแหลมชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ ใช้งานร่วมกันกับ เจ้าดอกวูฟเฟอร์นะครับ หนึ่งหนึ่งห้า เอส ตัวนี้นะครับก็มีทั้งดอกขนาด สิบสอง นิ้วและ สิบห้า นิ้ว ซึ่งออกแบบมาได้ สวยงามเลยทีเดียวนะครับก็เป็นอดอก ที่มี power อยู่ในตัวเหมือนกันนะครับคุณลักษณะก็ ของเขานะครับก็มีกำลังวัตต์ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด วัตต์นะครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด วัตต์ต่อใบนะครับ ต่อตู้นะครับแล้วก็ จับคู่กันนะครับสามารถที่จะใช้ได้พ่วงได้สองตู้นะครับส่วนลักษณะการตั้งนะครับสามารถที่จะ การติดตั้งนะครับสามารถที่จะไว้ทั้งทางตั้งแล้วก็ทำเป็น front นะครับแนวตั้งและแนวนอนนะครับแล้วแต่เราต้องการที่องศาเท่าไหร่นะครับความถี่ของเขานะครับตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ ห้าสิบ ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นะครับเริ่มตั้งแต่ ห้าสิบ ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์เลยทีเดียวนั่นก็คือสามารถที่จะเล่นเป็น full range ได้นะครับหากไม่ต้องการใช้ sub bass นะครับ วันนี้จุดแรงบันดาลใจที่ ทำให้ ผมเอาเจ้า Pioneer ตัวนี้ออกมาออกมานะครับออกมานำเสนอเพราะว่าผมไปเจอผมไปเจอพี่คนหนึ่งนะครับที่ เขาเป็น backup นะครับ backup วงต่างๆหลายวงนะครับเขาเป็นมือกีตาร์ปรากฏว่าเขาใช้เครื่องเสียงนะครับ เป็นตู้ full range นะครับ เป็นตู้ full range ของ Pioneer สิบห้า นิ้วนะครับสิบห้า นิ้วเขาบอกว่า มันมันจบนะครับมันจบแล้วก็ให้เสียงออกมาที่ใสสะอาดและดีผมก็เลยได้มีโอกาสมานั่งค้นดูว่า Pioneer เขามีอะไรบ้างปรากฏว่าเขามี พี เอ ชุดนี้นะครับมี พี เอ ชุดนี้ ซึ่งเป็นชื่อ เอ็กซ์ พี เอส เอ็กซ์ พี อาร์ เอส นะครับ เอ็กซ์ พี อาร์ เอส Series ตัวนี้นะครับ ก็เลยเอามานำเสนอนะครับเผื่อมีใคร สนใจอยากจะเรียนรู้นะครับหรือว่า หากมีเงินก็สามารถที่จะ ซื้อมาใช้งานได้นะครับ ถ้าหาในประเทศไทยไม่ได้ก็ eBay นะครับ eBay ก็มีจำหน่ายนะครับส่วนค่าขนส่งผมก็ไม่รู้นะครับส่วนราคาราคานะครับผมได้โชว์ไว้ด้านล่างนะครับด้านล่างในคลิปนะครับ โชว์ไว้ในคลิปนะครับหรือว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าหมื่นกว่าบาท ห้าหมื่นกว่าบาทก็คิดว่าน่าจะเป็นตู้ที่มีคุณภาพดีพอสมควรนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ